เฮ้ย ปล่อยเป็นนี่เองเฮ้ยได้ว่ะ ไอ้เหี้ย กำลังอยากได้พอดีเลยแอตตาแท็กเกอร์เย้ กูได้แท็กเกอร์ตัวใหม่แล้ว แต่ก่อนที่ไปรับชมคลิปนะครับแอดแบงค์มีแพลตฟอร์มดีๆมานำเสนอนะครับไอเทมเมเนียเป็นผู้บริการแพลตฟอร์มซื้อขายไอเทม ไอ ดี เกมที่ใหญ่ที่สุดนะครับจากเกาหลีซึ่งจะช่วยเกมเมอร์สามารถซื้อขาย ไอ ดี เกมและเงินในเกมได้อย่างปลอดภัยนะครับซึ่งหน่วยเงินในการซื้อขายนั้นจะเรียกว่าเงิน mileage นะครับนะหนึ่ง mileage เท่ากับหนึ่งบาทนะครับก็สามารถแลกเงินจริงเป็นเงิน mileage ก่อนได้นะครับเกมชื่อดังก็จะมีเกมพวกเกม Valo อาร์ โอ วี Genshin Impact นะครับ Roblox หรือว่าเกมอื่นๆสามารถมารับชมในหน้าเว็บ ไอเทมเมเนีย ได้เลยนะครับซื้อขายปลอดภัย ไอเทมเมเนีย
あいつは
เจ้านั่นเป็นของฉัน
ラック？
ลักคุง
僕の獲物だ。
เจ้านั่นเป็นเหยื่อของฉัน
勝って
ชนะ
勝って
เราต้องชนะคุณแม่
捧げ続ける。
เราต้องชนะ
僕がやる。
ฉันจะสู้คนเดียว
一人で。
จะแปลงร่างเป็นมนุษย์ไฟฟ้าเลยไงวะ Electric Man
仲間なんていらない。僕だけの力で。あんたは勝手にすればいい。俺も勝手にする。一人になんかさせるか。
อะไรจากไดมอนด์นะครับนะตะลุงครับ ลุงโทนี่ เอ่อเปิดได้ท่า ultimate ครับ ทำ debuff ก่อน แล้วก็ โอเคลบแรงโจมตีสวย จากนั้นก็สถานะเผาไหม้สวย จากนั้นก็ฮิว ก็ buff หนึ่งทีสวย แตกไปได้แล้ว เรียบร้อยครับเรียบร้อยเอาไม่ตายของ
あんたが俺をどう思ってても知らん。勝手にすればいい。どこかで気づかないようにしてた。
ก็คือเละครับ
俺は勝手に思ってる。
อืมพระเอกไม่ค่อยได้โชว์เทพส่วนมากเพื่อนได้โชว์เทพ
僕にも
เราเองก็เป็นพวกของที่พึ่งพาได้อยู่
頼っていい仲間がいたんだ。
เพิ่งรู้เหรอไอ้สัส อยากได้หัวหน้ายามี น่าจะโหด
ごめん母さん。僕は
อืม
一人じゃなかった。
ผมไม่ได้ตัวคุณเลยอีกแล้วคุณแม่ นึกว่าจบแล้วยังไม่จบอีกเหรอ
すっごいです
สุดยอดจริงอ๋อแต่เข้ามาเจอพวกแอนต้าพอดี
ダンジョンとはこんなものか。大したことなかったな。
ไม่จะเท่าไหร่เลยนี่
どうやって入るんでしょう。
黒の防御の方たちは
กระทิงดำไม่กระทิงดำยังไม่มากันเหรออยู่ข้างในแล้วไม่ใช่เหรอ กระทิงดำอยู่ พวกกระทิงดำอยู่ข้างในแล้วไม่ใช่เหรอ เริ่ม quest อีกแล้วไอสัตว์ หางานให้กูอีกแล้ว เวทน้ำแข็ง เอาเลือดกระจาย ใครอะ มิโมซา ใครอีกนี่ ไอ้นี่ใครอีกนี่ มาถึงว่าไล่เวทน้ำแข็งเนี่ย
誰だ、
กิกะ
俺の道にいるのは。
เฮ้ย
どけ、
หลีกไป
もういいよ。侵略軍はダイヤモンド王国の魔導士か。
ไอ้ไดมอนด์ผู้รู้ เฮ้ยตัวตึงว่ะ
貴様、背後からいきなり攻撃するとは、それが戦士のやることか。言っている意味がわからない。どれも同じ道端の石ころだ。
เฮ้ยใช้เป็นน้ำแข็งว่ะตึง
サポートしろ、ユノ。はい。ダイヤモンドの外道にクローバーの金字塔に渡る力を教えてやる。
นอกรีดเดี๋ยวจากไดมอนด์ แม่งไอ้เหี้ยแม่งน่าจะ
無駄なことはやめろ。
น่าจะโหดไอ้ตัวเนี้ย เอาไงก่อนดีวะ บัฟก่อนแล้วกัน เอ่อเวทประสาน โอเค เอาเลยมันเล่นตัวเวทกูก่อนแล้ว ลดป้องกันลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สวย แตกไปไส้สัตว์อ่า เฮ้ยใจเย็นใจเย็นหิวหมูไปเพื่อน เออสวย ให้ตัวเอง ลดเกาะมัน มันไม่มี debuff เลยอ่ะงานหยาบเลยมันไม่มี debuff เลยอ่ะ อ่ะสะท้อน damage สวย เฮ้ย ลูกเล่นอะไรวะน่ะ ฉันจะไม่ให้ใครตายเด็ดขาด เอา buff ไป อืม นั่นน่ะแรงแรง แรงแรงอ่ะ แรงนักเหรอมึงแรงนักเหรอมึง เงี้ยวะ เราไปดิชิมันโคตรโหดเลยสัตว์ เฮ้ยทำไมมันตีสองฮิตปะ แตก
消えろ石ころ。
ไม่มีร้ายกว่านี้ละอย่างที่บอก ไปไปคุยมันหน่อย
俺が望むのは勝利だけだ。
ถึงบอสใหญ่เลยวะ ไม่มั่นใจจะไหวหรือเปล่านะครับมันฟื้นฟูเวทก่อนเลย ฟื้นฟูก็ฟื้นฟูดิวะ ลดการโจมตีมันลด damage มันลงก่อน เอ่อเผาไหม้มัน สวย แอนต้าคุงยั่วยุมัน สวยยั่วยุติดด้วยแจม สวย ลดเกาะมัน สวย สายฟ้าช็อตใส่หัวมัน สวย ผ่อนไปน้อง ผ่อนไปน้อง ก่อแตกมันเออสวยล้างบัฟสวยตบตบสวย มันจะสักแค่ไหนกันเชียววะอยากรู้ ไม่เท่าไหร่นะไม่เท่าไหร่นะไม่เท่าไหร่นะแอนตาตีมันทุบทุบทุบ เฮ้ยเวทใหญ่ไอ้สัตว์ อุ้ยใส่ใครวะ ใส่เกือบตาย สิงโตเพลิงอารวาสตุ้มจบนะครับนะ จบไหมสัตว์จบไหมได้ข่าวว่าตึงแล้วนี่ พี่ตึงกว่าเยอะไอ้น้อง อย่าให้ตายไปได้ ลายเวทมาซัดมันสิ เวทหยุดเวลาวะ อะไรอ่ะ เอาดาบแตกไอ้เหี้ยดาบแตก โอ้
ユノがやったのか。
ยูโน่เป็นคนทำ
一体何を。
ทำอะไรกันแน่
それよりも
ใช่แหละ จัดการนั่นแหละ
今度こそ倒したな。
เวทใหม่เวทใหม่
さっきの巻物の文字。
เฮ้ยอัตตาได้เวทใหม่เหมือนกัน อะไรนี่ เอาเงินยังไม่ได้เงินยังไม่ได้จับเลย
ダンジョンが崩壊する。
แล้วเงินนะ เนียวจากดันเจียนไปลุย นะครับไม่มีเวลามาเล่นละ
抜けた。やりましたわ。
โอเค นึกว่าจะตุยซะแล้วสิเรา
アスタ。
アスタ。アスタさん。よかった。
あいてだったった。
あ、無事ならいいのよ、バカスタ。
<laughs> ไม่จะได้จะฟื้นฟูตัวเองได้ยอดเยี่ยมขนาดนี้
信じられませんわ。大丈夫です。
助けてくれたんだな。ありがとよ。
い、いえ。はい。う、もう、
จะเรื่องวันอะไรจะโดนอัดตาย
もう死ぬかと思ったよ。
<laughs> เฮ้ยแต่พระเอกตายได้ไง
死んだりしねえっすよ。ないでででってって。魔法帝になるまでは。
อ่า
ありえねえ。
魔法帝になるのは俺だ。
มั่นใจอ่ะนี่พระเอกนะ unique skill นะมึงเนี่ย ไอ้เหี้ยพวกนี้เอาสมบัติไปข่วย กูสาลง dungeon ทั้งนานพวกมึงเอาสมบัติไปเฉย ซีซั่นหนึ่งอยากได้อาต้าเขาบอกอาต้าโหดมากเลยนะครับผมจะเปิดเอาอาต้านะ ลุย สามสิบครั้งมาดูกันว่าเราจะได้ไหมนะครับ โอ้แม่งไม่ลืมตาด้วยวะ โอ้หนักเลยไม่ลืมตานี่หนักเลยอะ โอ้โห ได้ skill พิเศษมาวะ เฮ้ยไม่ลืมตาเฉย จริงจัง bro เปิดยากเปิดเย็นขนาดไหนลืมตาดิ เฮ้ย เอากูแล้วตาแก่เอากูแล้ว โอ้โหงานใหญ่มาหาเราเราแล้ววะทุกคน แต่แก่ไม่ยอมลืมตาวะ โอ้โหสัตว์เอ้ย มันไม่ยอมลืมตาอีกแล้ว สามสิบใบไม่มีเอเดา กูอยากจะร้องไห้ฮะ เฮ้ยมีตัวใหม่มาตัวหนึ่ง เฮ้ยแต่แก่ไม่ยอมลืมตา จริงจังเกมมิ่ง โอ้โหตายตายตายทุกคนเราตายแล้ว
君も。
ใครเนี่ย ไม่เอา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  โอ้โหเขียวอีกแล้ว รับไม่ได้นะครับเขียวแบบเนี้ย โอ้โห เราน่าจะกินเราน่าจะกินแฮวอ่ะเพื่อนวันเนี้ย จากที่ดูทรงเราน่าจะกินแฮวนะครับ อีกอันสุดท้าย เฮ้ยเฮ้ย แอตตามาดิ ไอ้เหี้ยใครอ่ะกุหลาบดำอ่ะ
私に近づくな。
อย่าเข้ามาใกล้กว่านี้นะ
戦場が我が伴侶だ。
โอ้ได้เจ แม่พอดีเลย debuffer เอาเจไม่ใช่โจมตีเหรอ เป็น debuffer เหรอ ก็ได้เจอะครับ สวยครับได้เจมาสวยเลยครับ ได้เจครับแจมครับ ใช่ไหมมันอยากรู้ไง ไปนะครับเราลองดู สิบใบสุดท้ายนะครับก่อนจากลากันของวันนี้นะครับถ้าเพื่อนชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่อง TPGM Channel ของเราด้วยนะครับเราเจอคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายอ่ะสีม่วงมาแล้วหนึ่ง บึ้ม สวยมันต้องปิดอย่างนี้ถึงจะสวยนะครับนะ ใครวะเนี่ย
あいつにだけは負けたく。
素晴らしい絵が描けそう。
ผลงานชิ้นเด็กเหรอ ตัวอะไรวะ
最高の一枚を描くぞ。
อ่า debuffer นะครับ บี debuffer ก็จะอะไรเนี่ยเพิ่มพลังเวทเพิ่มขึ้น ลบ buff ลบพลังป้องกัน หกสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้น่าสนใจนะเพิ่มกับศัตรูทั้งหมดเหรอ น่าสนนะตัวนี้ สร้างความเสียหายที่รับเพิ่มขึ้นโอ้น่าสนน่าสน ได้เอสอาร์ตัวใหม่อีกหนึ่งตัวไว้ ถือว่าแจ่มแมวไปเลยนะ อีกทีได้ไหม ลุงขออีกทีได้ไหมพอดีพอดีแบบ พอดีแบบมันมือไปหน่อยขออีกทีนะครับขออีกสองทีเลย นะขออีกสองทีเลย เออ ยี่สิบไป เออไปนะครับนะไม่รู้ไม่รู้ปกติเขาซื้อกันหรือเปล่านะ แต่ลุงแบบพอดีมันมันเคี้ยวอ่ะเอาสักหน่อยนะ เออนะครับ ลืมตานะมึงอย่าหลับตานะมึง ไอ้เหี้ยหลับตา หลับตาอย่างงี้กูแย่ดิ โอ้แดตาเอ้ย ลุงเศร้าเลย เอานะ เออมันต้องแบบนี้ดิแอตตามา เวทมนต์สีฟ้า มนุษย์เพลิง เฮ้ย ไปเป็นนี่เองเฮ้ยได้ว่ะ ไอ้เหี้ย กำลังอยากได้พอดีเลยแอตตา attacker เย้ กูได้ attacker ตัวใหม่แล้ว แจมแมวไปแล้วทุกคน บัม
王族の力を借りなさい。
มึงเป็นใคร สวยเขาบอกว่าตัวนี้เป็น meta นะครับนะที่ไม่ที่ผมไม่ได้หรอกเขาบอกว่าตัวนี้เป็นเป็นเป็น meta ไว้ผมเลยอยากได้ <laughs> แค่นั้นเองไม่มีอะไรเลยเขาบอกว่ามันเป็น meta นะครับผมก็เลยอยากได้
Ay, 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 ay.